ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงไพ่ยิปซีบ้านคุณฝนนะคะ Adora box ค่ะ วันนี้กับ random card นะคะ ก็เป็นการ random readings <laughs> มี random card random readings นะคะ เป็นการอ่านไพ่แบบ random นะคะ ใครที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้รู้ไว้ว่าวันนี้ไม่มีไพ่ให้เลือกนะคะ เป็นการทำนายแบบ เล่าเรื่องไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะมีเรื่องอาจจะเป็นเรื่องของเรา หรืออาจจะไม่ใช่ หรืออาจจะเป็นข้อความจำเพาะเจาะจงถึงคุณ หรือ อาจจะไม่ใช่เลยนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ถือว่าฟังเรื่องเล่า ของใครสักคนหนึ่ง แต่ถ้าเราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ ก็ขอให้นำไปใช้นะคะ วันนี้กับหัวข้อที่ว่า ความรัก ของปีนี้ความรักของปีนี้มีทิศทางอย่างไร พบเจอคนใหม่ไหม หรือยังคงวนเวียนกับคนเก่า มาดูกันว่าวันนี้ฝนจะจับพลังงานของใครได้นะคะ การอ่านไพ่เป็นแบบรวมๆเนาะจำเพาะเจาะจงเฉพาะเรื่องความรักนะคะ แต่อาจจะมีเรื่องอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างนะ โอเค ไปเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการดู เดือนวันเกิดราศีตัวเลขดูซิว่ามีอะไรเกี่ยวข้องกับ คนที่มาดูวันนี้บ้างนะคะ19นะ October ค่ะ และ The Rainy Season เป็นของคนที่เกิดในเดือนมกราคมนะคะ คนที่เกิดในเดือนกันยายนนะคะ คนที่เกิดในเดือนตุลาคมนะคะ รวมถึงลัคนาราศีด้วยนะคะ แล้วก็มีเดือนมิถุนายนนะคะ กรกฎาคมและสิงหาคมนะคะ รวมถึงลัคนาราศีนะคะ คนที่เกิดในวันที่ 1 วันที่ 9 นะคะ คนที่เกิดในปี 19ลงท้ายด้วย 19 คนที่ อายุ 19 ปี <laughs> คนที่ มีเลข 1 กับเลข 9 ในชีวิตนะคะ เลข 1 เลข 9 เลข 10 นะคะ เลข 6 เลข 7 เลข 8 โอเค มาเลย ต่อกันเลยนะ ขออนุญาตเลื่อนขึ้นไปข้างบนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์กันทั่วๆไปกันเลยนะคะ ฝนจะเล่าไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะคะ ว่าวันนี้ฝนจับพลังงานของใครได้และสตอรี่มันเป็นประมาณไหนนะ สองไม้ ควีนดาบ และ The Lovers นะคะใครหลายคนนะคะ อาจจะเพิ่งออกจากสถานการณ์ความรักแบบ 2-3 คนมา หรืออาจจะเดินมาออกมาจากความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างซับซ้อนคลุมเครือนะคะ ความสัมพันธ์ที่หอมหวานมีความสุข แต่ว่า เต็มไปด้วยความ toxic นะคะ คนคนนั้นเป็นคนที่ดีต่อใจของคุณ คุณรักเขา แต่คุณจำเป็นต้องเดินออกมา ต้องแสวงหาหนทางใหม่ เพราะว่า เขาเลือกไม่ได้ และคุณก็ไม่ได้อยากให้เขาเลือก เพราะคุณรู้ดีว่า ถ้าเขาเลือกคุณ เขาจะไม่มีคนอื่น นะคะ ถามว่าคู่ของคุณเป็นคู่สวรรค์สรรสร้างไหมก็ใช่ คุณจำเป็นต้องเดินมาเจอเขา คุณสองคนจำเป็นต้องเจอกัน เพื่อเรียนรู้อะไรบางอย่าง เพื่อเรียนรู้คอนฟ lict เพื่อเรียนรู้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องคน 2-3 คน อาจจะมีปัญหาเรื่องการทะเลาะเบาะแว้ง เรื่องไลฟ์สไตล์ เรื่องการใช้ชีวิต เรื่องทัศนคติมุมมองชีวิต แล้ว ปรับจูนกันไม่ได้ รู้สึกว่า คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณกำลังสูญเสียความเป็นตัวเอง และคุณจำเป็นต้องยืนหยัด คุณถึงต้องเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะ ธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมนะคะ โดยเฉพาะมิถุนเนาะ อาจจะกำลังเจอปัญหาแนวนี้อยู่นะ สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ ผมรู้สึกว่า คุณตัดความรักออกจากชีวิต เพราะว่ากำลังโฟกัสเรื่องงาน หรือว่าคุณ ไม่ได้ตั้งใจตัดหรอก แต่คุณรู้สึกว่าความรักเป็นเรื่องยาก หรือไม่ก็ความรักคงเป็นเรื่องของ เนื้อคู่พรหมลิขิตอะไรทำนองนั้นนะคุณถึงได้ไม่ได้ไขว่คว้าอะไรมันมากมายนะคะ เพราะงั้นคุณเลยปล่อยให้มันเป็นเรื่องของแล้วแต่ชะตากรรมอะถ้าจะมีคนเข้ามาก็ดี ถ้าไม่มีก็แล้วไป คุณก็มีความสุขอยู่กับ ชีวิต ด้านอื่น ซึ่งจริงๆแล้วคุณรู้ว่ามันแห้งแล้งนะ <laughs> ในใจของคุณอ่ะมันแห้งแล้ง และเต็มไปด้วยตรรกะเหตุผลนะคะ เพียงแต่ว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถจัดการอะไรได้ดีไปมากกว่านี้ อ่ะ มาดูต่อว่าไพ่จะเล่าเรื่องยังไงต่อนะคะ มาแล้วจ้า ใครรอคอยอยู่นะคะ ความสัมพันธ์ที่เป็นความรักนะ ความจริงใจ ความจริงจัง ความรักที่ชัดเจน แต่ก็ละมุนละไม ใช้คำว่าละมุนละไม เป็นคนที่สามารถพูดคุยกันได้ทุกเรื่อง เป็นคนที่สามารถ แชร์เรื่องราวในชีวิตของคุณได้ คุณอาจจะคบกับเขาในลักษณะของความเป็นเพื่อนมาก่อนนะ หลายคนรู้จักเขามาแล้วนะคะ เขาเป็นเพื่อนของคุณ หรือว่าเป็นคนที่อยู่ในสถานะที่คุณขีดไว้ให้อยู่ในเส้นของคำว่าเพื่อน คุณสามารถแชร์เรื่องราวกับเขาได้ คุณสามารถไปช้อปปิ้งกับเขาได้ คุณไป hang out กับเขาได้ คุณไปกินข้าว คุณไปคาราโอเกะ ดูหนังฟังเพลงกับเขาได้ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าเขาเป็นเพศอะไร เป็นคนที่เป็นเพศตรงกันข้ามกันไหม หรือเป็นเพศเดียวกัน หรือว่าเป็นคุณไม่ต้องสถาปนาตัวตนของเขาเนี่ย เพราะว่าคุณรู้สึกสบายใจที่ได้อยู่ด้วยกัน แต่คนคนนี้ชัดเจนนะ อาจจะชัดเจนมาตั้งแต่แรกแต่คุณไม่ได้มอง หรือจงใจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาต้องการสื่อสาร แต่อีกไม่นานนี้คุณจะมองเขาแบบใหม่ คุณจะเปลี่ยนสายตาที่มองเขาให้กลายเป็นคน อีกคนหนึ่ง คนที่เพิ่งเดินออกจากความสัมพันธ์ขอให้รู้ว่ากำลังมีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามานะคะ แล้วก็ เป็นคน ถ้าเป็นหุ้นก็เป็นหุ้นที่น่าลงทุน ถ้าเป็นธุรกิจก็เป็นธุรกิจดาวรุ่ง คนคนนี้เป็นคนที่พึ่งพาได้ เป็นคนที่ไว้ใจได้ มีความซื่อสัตย์เถรตรง จริงจังจริงใจ แต่ในขณะเดียวกัน ก็เป็นคนที่หัวเราะเก่ง ทำให้เรายิ้มได้ เพราะฉะนั้นคนคนนี้รวมคุณสมบัติของความดีทุกอย่างที่คุณคิดว่าจะได้พบจากคนคนหนึ่งได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชาย LGBTQ นะคะ คนคนนี้สร้างเสียงหัวเราะให้เกิดในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เป็นคนที่ทำให้คุณลองมองเห็นความรักว่ามันไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะคะ คุณเห็นความเป็นไปได้ เขาทำให้ความรักเป็นไปได้สำหรับคุณ เขามีลักษณะยังไง ฝนไม่ค่อยอยากจะสตริกมากๆ แต่ว่าอะไพ่ก็ขึ้นมาเล่าพอสมควร เป็นคนที่ค่อนข้างสูง ผิวสองสีหรือผิวคล้ำนะคะ อาจจะคล้ำแดดก็ได้นะ บางคนก็จริงๆเขาอาจจะเป็นคนผิวขาว แต่ว่าอาจจะคล้ำแดด เป็นคนแต่งตัวเก่ง แต่งตัวดี แต่ไม่ได้ตามเทรนด์แฟชั่นน่ะ มีสไตล์เป็นของตัวเอง แล้วก็เน้นสุภาพ เป็นคนที่สุภาพเป็นหลักนะคะ เพราะงั้นเวลาที่ทำงานเขาก็จะสุภาพแบบหนึ่ง เวลาที่เข้าหาคนเขาก็จะสุภาพแบบหนึ่ง คือต่อให้เป็นคนแบบตลกโปกฮาเขาก็มี limit ของความตลกอะ่ะ รู้ว่าตลกแค่ไหนถึงจะพอ รู้ว่าทำยังไงถึงจะเรียกว่าผิดกาลเทศะ รู้จักความถูกต้องน่ะ เป็นผู้ใหญ่มีความเป็น maturity ไม่เกี่ยวกับอายุนะ เกี่ยวกับวิธีการที่เขาปฏิบัติต่อผู้อื่นน่ะ เขามีความรับผิดชอบ เขามีความรู้จักเคารพสิทธิ์ของผู้อื่น เพราะฉะนั้นคุณเจอเขาคุณเลยรู้สึกว่าแบบ บรรยากาศมันดี <laughs> บรรยากาศมันชวนให้มีความรักอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นคนคนนี้ฉันจะลองมีความรักสักครั้งก็คงไม่แปลก เพราะว่าคุณสมบัติเขาดีขนาดนี้ ไปดูต่อกันนะคะ หลายคนเจอ soulmate นะ ลักษณะของ soulmate หรือว่า twin flame นะคะ ทีนี้ในขณะที่คุณรู้สึกมีความสุขมากๆ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็รู้สึกเหมือนว่าคุณกำลังฝันไปหรือเปล่า มันเริ่มต้นได้ดีมากจนคุณรู้สึกว่า หรือว่านี่มันจะไม่ใช่เรื่องจริง <laughs> นี่มันเกิดขึ้นกับเราจริงๆนะหรอ ไม่ว่าสำหรับคนที่เพิ่งจบความสัมพันธ์ ไม่ว่าสำหรับคนที่เป็นโสดมานาน หรือว่าไม่เคยมีความรักมาเลยในชีวิตนะคะ อยู่ๆเจอปั้งก็เหมือนเปิดกล่องออกมาแล้วเจอของขวัญชิ้นใหญ่อะเหมือนแบบเสี่ยงโชคมาหลายรอบอยู่ๆก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1อะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้เป็นแบบนั้นเลยนะคะ หลุดออกมาจากความฝันหรือไม่ก็ดียิ่งกว่าที่คุณฝันไว้ซะอีก เพราะงั้นขอให้เชื่อนะ ขอให้เชื่อความรู้สึกของตัวเองว่ามันไม่ใช่เพราะคุณคิดไปเองหรอกที่เขาดีอ่ะเขาดีอย่างนั้นจริงๆ เพราะงั้นทำตัวให้เป็นราชินีค่ะ ทำตัวเป็นมหาราณีแล้วรอรับความ ความรักจากเขา รอรับสิ่งที่เขาจะประเคนให้คุณ คุณเป็นมหาราณีแล้วนี่ คุณถึงจุดที่คุณจะมีความสุขได้แล้ว เพราะฉะนั้นรับความสุขครั้งนี้มาอย่างมั่นใจ ว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจำเพาะเจาะจงกับคุณเท่านั้นนะคะ ใครที่แบบ เพิ่ง ยังมองหาไม่เจอเลย ไม่เจอใครแบบนี้ในชีวิตเลย เดี๋ยวเขาจะเข้ามาเอง ไม่ต้องมองหา ไม่ต้องรอคอย ขอแค่ว่าเมื่อเขาเข้ามาถึงคุณแล้วอ่ะ คุณอย่าสงสัยก็พอนะคะ คนกองนี้มีแนวโน้มว่าจะแบบ ไม่จริง ฉันจะได้คนคนนี้จริงเหรอ ไม่จริงหรอก ไม่จริง อะไรอย่างงี้นะคะ ลักษณะเหมือนแบบ <laughs> อยากเชื่อนะ แต่แบบ ใจนึงก็กลัวว่าจะคิดไปเอง อะไรอย่างเงี้ย คิดไปไกลหรือเปล่า หรือว่าแบบ ฉันรักเขาฝ่ายเดียวไหม ฉันชอบเขาอยู่ฝั่งเดียวละมั้ง เขาจะมาชอบฉันได้ยังไง ฉันไม่ได้มีอะไรเลย ขอให้รู้ว่าคุณน่ะดีกว่าที่คุณคิด คุณน่ะดีกว่า สายตาที่ตัวคุณเองตัดสินตัวเองอ่ะ เพราะงั้น เริ่มต้นใหม่เนาะ เริ่มต้นใหม่ เขาอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่จักรวาลส่งมาเพื่อบอกกับคุณว่า คุณควรจะมองตัวเองในสายตาแบบไหน แล้วคุณจะได้เริ่มต้น เปลี่ยนทัศนคติ ทำทุกอย่างที่คุณควรได้รับอ่ะ คุณเป็นคนดี คุณน่ารัก คุณ nice คุณดูดีมาตลอดนั่นแหละ แต่คุณคิดว่าตัวเองอ่ะยังดีไม่พอ คุณคิดว่าตัวเองยังคงมีตำหนิ ยังคงต้องพัฒนาอะไรเงี้ย คุณจะยังเป็นที่รักของใครไม่ได้หรอก เพราะคุณยังไม่เก่งขนาดนั้น คุณยังเป็นที่รักของใครไม่ได้หรอก เพราะคุณยังไม่ได้รวยขนาดนั้น คุณเป็นที่รักของใครไม่ได้หรอก เพราะคุณไม่ได้สวยขนาดนั้น ไม่ได้หล่อขนาดนั้น เพราะงั้น มองตัวเองใหม่ เขาเข้ามาเพื่อบอกคุณว่ามองตัวเองซะใหม่ ตัวตนของคุณนั้นสวยงามกว่าที่คุณ มองหรือคาดหวังเอาไว้มาก เพราะงั้นคุณไม่ต้องทำอะไรแล้ว คุณดีพอ ดีพอเสมอมานะคะ หลายๆท่านอาจจะกำลังมีทริปเดินทางนะคะ ขอให้รู้ว่าเป็นทริปที่ค่อนข้างจะเหนือความคาดหมายพอสมควร หมายความว่าในทิศทางที่ดีนะ กินอิ่มนอนหลับภาพสวย ถ่ายรูปออกมามีแต่คนอิจฉาว่าอย่างนี้ <laughs> ไปดูกันต่อว่าไพ่จะเล่าเรื่องนี้ยังไงต่อนะคะ ความรักครั้งนี้ถ้าอาจจะต้องรอคอยการพบกันสักหน่อย กว่าควีนไม้จะมาเจอกับคิงไม้ อาจจะต้องใช้เวลาสักพัก ถ้าคุณรู้จักอยู่ในการชีวิตกันและกันมานานแล้ว หมายความว่าคุณพบเขาปุ๊บ คุณอาจจะมีการคอมมิตกันทันที เพราะว่าคุณรู้จักกันมานานแล้ว แต่ถ้าคุณเพิ่งเจอเขาเป็นครั้งแรก ยังไม่เคยรู้จักกันมาก่อน รักครั้งนี้มีระยะทางมาเกี่ยวข้อง มีวัฒนธรรมมาเกี่ยวข้อง มีศาสนา มีเชื้อชาติ มีช่องว่าง ของวัย มาเกี่ยวข้อง เพราะงั้นคุณอาจจะจำเป็นต้องปรับตัวหรือรอคอยอะไรบางอย่าง รอคอยความพร้อมอะไรบางอย่าง แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณพร้อมแล้ว I'm ready คุณอาจจะรู้สึกว่า รักครั้งนี้รวดเร็วกว่าที่คุณคิด ขอให้รู้ว่าคุณจะได้เจอเขาก็ต่อเมื่อคุณรู้สึกพร้อมนะ ถ้าคุณรู้สึกว่ายังไม่พอยังไม่พอ ขออีกนิด ขออีกนิด <laughs> ขอเปลี่ยนแปลงตัวเองอีกหน่อย ฉันจะต้องดีกว่านี้ ฉันต้องสวยกว่านี้ หุ่นเล็กกว่านี้ เอว23 อก 36 อะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องนะ <laughs> ขอให้รู้ว่าไม่ต้อง คุณจะเป็นผู้ชาย คุณจะเป็นผู้หญิง คุณจะเป็น LGBTQ คุณขอให้รู้ว่าคุณมีดีอ่ะ คุณมีดีพอที่จะแบบ เหมือนเนี่ย ลักษณะแบบเหมือนคุณมีเงินอยู่เต็มกระเป๋าอ่ะ แต่คุณก็ไม่กล้าซื้อของอ่ะ ไม่กล้าเดินเข้าไปชม เพราะว่าคุณกลัวว่าคุณจะไม่มีปัญญาซื้อ ไม่มีปัญญาครอบครอง กับความรักก็เหมือนกัน คุณคิด ทั้งๆที่คุณมีคุณสมบัติเต็มกระเป๋าอ่ะ แต่คุณก็กลัวว่าคุณจะไม่มีอะไรมากพอที่จะ ไปมีความรักที่ดีอะไรเงี้ย คุณเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น คุณ มองเห็นสถานการณ์ความรักของคนอื่นแล้วหวาดกลัว คุณกลัวเจ็บ คุณกลัวเหนื่อย ซึ่ง ต่อให้เป็น soulmate หรือต่อให้เป็น twin flame นะ คุณก็ต้องปรับตัวนะคะ อันนี้ฝนบอกไว้ก่อนเลย ไม่ใช่ว่าเมื่อเจอ soulmate แล้ว twin flame แล้วคุณจะต้องไม่ต้องปรับอะไรเลยนะ เพียงแต่ว่าอาจจะปรับกันน้อย หรืออาจจะมีการพูดคุยกันแล้วเข้าใจได้ง่าย อาจจะไม่ต้องทำร้ายจิตใจกันมาก แต่มันก็ต้องมีบ้างที่ต้องคุยกันแล้วแบบ อ่ะ มีการเสียน้ำตาบ้าง หรือว่ามีการรู้สึกเสียใจในกันและกันบ้าง แต่ว่ามันจะเข้าใจ มันจะไม่เป็นแผลเป็นเหมือน karmic relationship ซึ่งในขณะเดียวกันคนที่เจอ karmic relationship แต่ว่าคุณอยากไปต่อกับคนคนนี้ แล้วคุณคุยกันได้ พอจะจูนกันได้ ไปในทิศทางเดียวกัน ทำบุญให้มาก ทำเรื่องราวดีๆให้แก่กันมากๆ เข้าใจกันมากๆ คุณก็ไปต่อกับคนคนนั้นได้ เพียงแต่ว่าพอมันเป็นคำว่า karmic แล้วเนี่ย โอกาสที่มันจะแบบ หันหน้ามาคุยกันมันค่อนข้างยาก เพราะมันติดคำว่า karmic ซึ่ง karmic บางครั้งมันก็คือการกระทำนั่นแหละ karmic บางครั้งมันก็คือ อีโก้ของเรา มันก็คือสิ่งที่เรา ไลฟ์สไตล์สิ่งที่เราเป็น มันก็คือสิ่งที่เราคาดหวังในอีกคนอีกคนนึงอะไรเงี้ย ซึ่งบางทีเรื่องพวกนี้มันจูนกันยาก ส่วนใหญ่เขาก็เลยบอกว่า karmic relationship อะมันไม่เป็นไปได้ยาก เป็นความสัมพันธ์ toxic อะไรเงี้ย แต่ถ้าคุณอยากจะทำให้มันดีก็ทำได้ แต่ต้องจูนพร้อมกัน2คน ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ท้าทายพอสมควรนะคะ เพราะงั้นคนที่มาฟังวันนี้ ปีนี้นะ ความรักที่คุณจะเจอนะ เป็นความรักที่เดินออกมาจากความรักครั้งเก่า เพราะงั้น ไม่มีพลังงานของคนเก่า เลยนะคะ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าคุณ รู้สึกอยากจะเริ่มต้นใหม่ คุณได้เริ่มต้นใหม่แน่นอนนะคะ คนที่ไม่เคยมี ประสบการณ์ ซึ่งฝนว่าไพ่เล่าเรื่องคนที่ไม่มีประสบการณ์เรื่องความรักเนี่ยมากเลยนะ คือคุณมีประสบการณ์เรื่องชีวิตเยอะอะ แต่ว่า เรื่องความรักเนี่ยคุณอาจจะไม่ค่อย คุณมีทฤษฎีอะ แต่คุณไม่ค่อยได้ปฏิบัติ หรือคุณไม่ค่อยได้ลงสนามจริงเท่าไหร่ คุณอาจจะเทรนคนมามากมาย ทำให้เขารักกัน หรือว่าเขาไม่เขาคืนดีกันมาเยอะแยะ แต่คุณไม่เคยที่จะทำให้ตัวเองได้ประสบพบเจอกับความรักที่ดีสักครั้ง ครั้งนี้จะเป็นการลงสนามครั้งแรกของคุณ และอาจจะเป็นครั้งเดียว แล้วก็ประสบความสำเร็จเลยก็ได้นะ ขอให้เปิดใจนะคะ อู้ คุณไพ่อยากออกมามากนะคะ ก็ต้องให้เขาออกนะคะ เพราะงั้นเนี่ย มันเต็มไปด้วยความหวาดกลัว มันเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น เต็มไปด้วยภาพและจินตนาการ เพราะงั้นขอให้มองมัน ด้วยสติ ด้วยความจริง ด้วย การยอมรับ ว่า ความรักมันดีนะ แล้ว คนแต่ละคนน่ะ ก็สามารถมีความรักดีๆได้ แม้ว่าเราจะเจอกับ โมเมนต์ที่ต้องปรับตัวหรือต้องทำความเข้าใจในคนอีกคน อย่าคาดหวังให้เยอะ ถ้าเรามองตัวเราเองเราจะเห็นเลยว่าวันหนึ่งวันเนี่ย เดี๋ยวเช้าเราก็อาจจะแฮปปี้ เที่ยงเราอาจจะเศร้า เย็นเราอาจจะร้องไห้ แล้วก็กลับมายิ้มได้ตอนแบบค่ำๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะงั้นคนคนนึงเขาจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็เป็นเรื่องปกติ คนคนนึงเขาจะทำผิดบ้าง เราก็พูดคุยทำความเข้าใจกันได้ คนบางคนอาจจะทำสิ่งที่ไม่ถูกใจเราเลย แต่ว่าโดยเนื้อแท้แล้วเขาปรารถนาดีกับเรา แล้วเขาก็หวังดีกับเราจริงๆอะไรเงี้ย เพราะงั้นเราต้องแยกแยะให้ออกว่าที่เรากำลังรู้สึกกับเขาที่เรารู้สึกว่าเขาไม่ดีกับเรา หรือว่าไม่แคร์เราไม่รักเราเนี่ย เป็นเพราะว่าเราตั้งความหวังกับเขาไว้หรือเปล่า คุณกำลังสร้างเป้าหมายให้เขาเป็นคนที่อยู่ในจินตนาการของคุณโดยที่ละเลยความจริงที่เป็นตัวตนของเขาหรือเปล่า เพราะงั้นถ้าคุณ อยู่บนพื้นฐานแห่งความเป็นจริง คุณจะเจอว่า นี่คือ part สำคัญของชีวิต part หนึ่งที่คุณจะได้รับรู้และคุณจะได้มีความสุขกับมันถ้าคุณมองออกนะคะ มันมี9ดาบ มันมี10ดาบ ซึ่งนั่นหมายความว่าความกังวลของคุณจะถูกทำให้จบลง ความกังวลของคุณจะสิ้นสุดลง ความกลัว ความรู้สึกแบกรับ ความรู้สึกที่เป็นภาระ ความเหนื่อยหนักทั้งหมดอ่ะ คุณจะเข้าใจว่ามันเกิดขึ้นในชีวิตคุณทำไม แล้วความรักครั้งนี้ทำไมมันถึงไม่มีเลย <laughs> ทำไมมันไม่มีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะงั้น อยากจะ รักก็รัก เอาอย่างนี้ดีกว่า <laughs> อ่ะ ปิดท้ายกันสักหน่อยนะคะ สามไม้ Wheel of Fortune The Vulnerable Man นะคะ ใครที่ไปอธิษฐานมา พระท่านส่งมาให้แล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านส่งมาให้แล้ว โชคชะตานำพามาให้คุณแล้ว รับเอาไว้แล้วเดินต่อไป เรียนรู้กับมันนะคะ เรียนรู้กับคนคนนี้ เรียนรู้กับสถานการณ์ที่คุณต้องเจอ เขาเป็นคนดี ขอให้รู้ว่านี่คือคัดกรองมาแล้วเขาเป็นคนดีนะคะ แล้วก็มีเจตนาที่ดี เพราะงั้นตัวเราเองเนี่ยอาจจะต้องเปิดใจ แล้วก็เขาไม่ผิดนะที่เขาเป็นคนดี <laughs> เขาไม่ผิดที่เขารวย เขาไม่ผิดที่เขาหล่อ เขาไม่ผิดที่เขาเดินเข้ามาในชีวิตเราแล้วบอกว่ารักเรา เพราะงั้นขอให้เชื่อนะ ขอให้เชื่อ ขอให้เชื่อว่าคนคนนี้เกิดมา แล้วต้องเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วคุณต้องเจอเขา เพราะงั้น เจอกันแล้วมีวาสนาเจอกันก็ขอให้รักษาเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันให้ดีๆนะคะ อย่า อย่าหวาดระแวง หรืออย่ารู้สึกหวาดกลัวจนพร้อมที่จะปฏิเสธตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะฝนรู้สึกว่า หนทางของคุณมันอาจจะแบบเจอความลำบากมาเยอะแล้วไม่เคยมีเรื่องอะไรง่ายอะไรเงี้ย แล้วคุณก็ค่อนข้างมีภาพจำกับความรักว่ามันเป็นเรื่องยาก เพราะงั้น ครั้งนี้มันอาจจะง่ายก็ได้นะ อย่าเอาอดีตมาตัดสินปัจจุบันนะคะ และในขณะเดียวกันก็ไม่ควรจะเอาปัจจุบันไปตัดสินอนาคตนะ ถ้าคุณยังมองไม่เห็นสัญญาณ คุณไม่มองไม่เห็นว่าจะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตคุณ ขอให้เชื่อ แต่ถ้าคุณเห็นสัญญาณแล้ว คุณพอจะเห็นเค้าลางคร่าวๆ เร่งปฏิกิริยาได้โดยการเชื่อมั่นว่าคนคนนี้แหละคือคนที่ใช่นะคะ โอเค มาดูไพ่แนะนำปิดท้ายนิดนึงค่ะ Inspiration and courage ชัดไหม ชัดไหม เขายืนอยู่ข้างหลังคุณแล้ว คุณเชื่อหรือเปล่าว่าจะได้เจอเขา เพราะงั้นเชื่อนะ จงเชื่อและศรัทธานะคะ ไม่จำเป็นต้องมองเห็นนะ ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ลืมตาอยู่นะคะ ผู้หญิงคนนี้ใช้หัวใจ ใช้ความรู้สึก ใช้ intuition ใช้สัญชาตญาณในการเชื่อ มันน่ากลัวเห็นไหมคะ สิ่งที่จะเข้ามาหาคุณมันน่ากลัว ความรู้สึกคุณน่ะมองไว้อย่างนั้น เพราะนั่นคือสิ่งที่คุณมองเพราะว่ามันคือสิ่งที่คุณกลัวมาตลอด เพราะงั้นกล้าที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่เรากลัวแล้วคุณอาจจะพบว่าจริงๆเขาคือแมวมุ้งมิ้งก็ได้ <laughs> ความรักมันอาจจะไม่ได้ยากกับทุกคนนะ เมื่อมันถูกที่ถูกเวลาและถูกคนมันจะง่ายมากๆเลย แล้วฝนอยากให้รู้ว่านี่คือการมาของ Soulmate และ Twin Flame เพราะงั้นมันจะไม่มีทางที่จะผิดพลาดผิดหวังหรือว่าทำให้คุณเสียใจมากมายเหมือนอย่างที่คุณเคยเจอ หรืออย่างที่คุณเคยได้ยิน มันรักครั้งนี้จะไม่ทำร้ายคุณ Fire Magic นอกจากมีความเชื่อแล้วขอให้มี passion ในความรัก ไม่ใช่ว่าโอเคค่ะ เชื่อค่ะ แล้วก็แบบไม่อยากคุยแล้วว่าเบื่อเหนื่อยอยากนอน <laughs> สำหรับสาวโสดทั้งหลาย หรือว่าสำหรับหนุ่มโสดทั้งหลายที่แบบเคยชินกับการอยู่คนเดียวอะนะคะ อาจจะต้องเติมไฟให้ตัวเองหน่อยว่าแบบเอ้ย ลองดูหน่อย ลองสนุกกับมันหน่อย ลองแบบท้าทายกับมันหน่อย กลับไปเป็นอายุ 14 17 18 อีกสักครั้ง แล้วก็บอกตัวเองว่า เอาน่า ใส่ความตั้งใจลงไปหน่อย ใส่ความหวังกับความสัมพันธ์นี้ลงไปหน่อย มันจะผิด มันจะพลาด มันจะยังไงก็เดี๋ยวก็รู้กัน เดี๋ยวค่อยรู้กันนะคะ เพียงแต่ว่า take action นิดนึง ชอบเขาก็บอกว่าชอบ ถ้าเกิดว่าเขามาบอกรักแล้วก็ลองรับคำเชิญชวนของเขาดู อาจจะยังไม่ตอบตอนนี้ก็ได้ แต่ว่าลองศึกษากันดูนะคะ ไฟค่อนข้างชัดเจนนะ อาจจะเป็นหนุ่มธาตุไฟ สาวธาตุไฟนะคะ หรือ LGBTQ ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะ เป็นไปได้นะคะ เขาค่อนข้างมี passion ที่รุนแรงกับคุณนะ รุนแรงนี่หมายความว่าเข้มข้นนะคะจริงจังจริงใจอย่างที่บอกนะ ไม่ต้องสงสัยว่าเป็นใคร เขาจะเดินเข้ามาในชีวิตของคุณเองนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลย Change and progress มันมีความเปลี่ยนแปลงจริงๆ สถานการณ์ในชีวิตคุณกำลังเปลี่ยนแปลง ถ้ามันเคยยากมันจะง่ายขึ้น ถ้ามันง่ายดีอยู่แล้วมันจะยิ่งง่ายขึ้นไปอีกนะคะ เพราะงั้นอย่าสงสัย เวลาเราเจอแบบเรื่องยากเราก็สงสัย พอเจอเรื่องง่ายๆก็สงสัยอีกเหรอคะ <laughs> วางใจไว้สักเรื่องนะ วางใจไว้สักเรื่องแล้วคุณจะได้แบบปล่อยวางมันได้นะ อ่ะใบสุดท้ายแล้ว listening to wisdom นะคะ สัญญาณข่าวสารต่างๆนะ มีโอกาสเจอกันผ่านการเดินทางนะคะ ผ่านทางโลกออนไลน์เนาะ ผ่านการ ทำงาน หรือผ่านกลุ่มที่มีความเชื่อหรือมีความสนใจในรูปแบบเดียวกันนะ เช่นกลุ่มพัฒนาจิตวิญญาณ กลุ่มหมอดู กลุ่ม เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง กลุ่มเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานสายงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ประมาณนั้น โอเคสำหรับหัวข้อ random หรือว่า collective readings ในวันนี้จบลงแล้วนะคะขอหวังว่าแต่ละคนจะได้ มุมมองแล้วก็ ฟังสบายๆไปกับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ